นักเรียนครับ เรามาดูแอมมิเตอร์กันดีกว่านะครับ วิธีการใช้ใช้อย่างไร ตอนนี้สังเกตเห็นว่าเข็มชี้อยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมครับ เมื่อคุณครูทำการปล่อยกระแสไฟฟ้า เห็นอะไรครับ เข็มชี้มีการเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหมครับ สังเกตว่าสายสีแดงของคุณครูอยู่ที่ ห้า แอมแปร์ เราสามารถอ่านค่ากระแสไฟฟ้าได้ การใช้ที่ถูกต้องของเราก็คือ เราก็ต้องเริ่มที่หน่วยที่ใหญ่ที่สุด ห้า แอมแปร์ และเราก็ทำการขยับเพื่อวัดค่ากระแสไฟฟ้า นักเรียนสังเกตเห็นอะไรครับ เข็มชี้อยู่เกิน สเกลที่เราจะวัดแสดงว่ากระแสไฟฟ้าที่เราจะวัดเนี่ยมันมีค่าเกิน ที่จะใช้แอมมิเตอร์หน่วยนี้วัดได้ การใช้ที่ถูกวิธีเป็นอย่างไร สังเกตเห็นใช่ไหมครับว่า ที่บริเวณสายไฟสีดำเนี่ยมีการต่อเชื่อมมายังที่เซลล์ไฟฟ้า แต่ทางเซลล์ไฟฟ้าด้านนี้มีการต่อเชื่อมมายังที่หลอดไฟ โดยที่สายไฟเนี่ยครับไม่ได้ไปเชื่อมต่อกับบริเวณแอมมิเตอร์โดยตรง ก็มีข้างใดข้างหนึ่งก็คือของสายไฟที่สัมผัสกับแอมมิเตอร์โดยตรงเนี่ยได้ แบบนี้คือถูกต้องนะ อีกสายไฟอีกเส้นหนึ่งจะต้องไม่มาที่ถ่านไฟฉายโดยตรงนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าต่อถูก แต่ถ้ากรณีต่อผิดเหมือนอย่างที่คุณครูบอกนั่นก็คือ นักเรียนเนี่ยเอาสายไฟเส้นนี้ออกก่อนนะครับ เอาสายไฟเส้นนี้ออกก่อนนะครับ นักเรียนนำสายทั้งสองสายเนี่ยเชื่อมที่ฐานไฟฉายโดยตรงครับ แบบนี้เขาเรียกว่าต่อไม่ถูกต้อง เพราะมันจะทำให้แอมมิเตอร์เกิดการเสียหาย เพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่ควรทำนะครับ